ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ซีรีส์ Last Play part ที่สองแล้วนะครับ ไปต่อเลย โดย part ที่สองเราจะเล่นด่านนี้นะครับ Last Play Deal with it นะครับ โอเค น่าจะต้องบวกอีกแล้ว ไปเลย เราเล่นแบบ hard ครับ ไป ซื้อศูนย์นะ เริ่มเลย โอเค เฮ้ย อันนี้มาไวปะไกลไหมเนี่ย ไม่ไกลนะ แป๊บเดียว ขอไปสำหรับสำเนียงต้นคลิปเลยครับ มันจริงๆมันต้องเป็น last play นะครับ ผมจะพยายามอ่านให้มันแบบถูก ถูกแบบตัว S ต้องเป็นตัว S อะไรเงี้ย ถ้าแบบ last play แล้วมันยังไงไม่รู้อะต้องเป็นแบบ last play อะไรเงี้ย โอเค เดี๋ยวเราโฟกัสภารกิจดีกว่ามันให้ search นะครับ quest quest โอเค แต่ก่อน search เราต้องบอกก่อน มันให้หากล่องนะครับ กล่องที่น่าจะมีของบางอย่าง รอบนี้เยอะเว้ยแต่เยอะแค่ไหนแล้วเราไม่หวั่นนะ เรามีรถคุ้มเกาะ ไม่ต้องกลัว โอเค เดี๋ยวเราเคลียร์เรื่อยๆ ไปก่อนนะเดี๋ยวเราไอ้นี่ก่อน ไป ไปตรงรถก่อน กี่คนวะเนี่ย สี่ โอเค ตามมาแล้วข้างบน โอเค อีกตัวหนึ่งข้างบน โอเค ตาย อีกตัวนึง อีกตัวนึง อยู่ตรงนี้ โอเค หลังรถ ข้างๆ เคลียร์หมดละ เราต้องเซิร์ชนะครับ เริ่มจากตรงนี้ก่อนเลย มีไหม อะไรอ่ะ ไม่มีนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปอีกที่นึงไม่มีนะครับ เฮ้ย ยังไม่หมดนี่วะ โอเค เห็นละ ตาย อย่างงี้มีไหม ไม่มีนะครับ ต้องลงก่อน ยังไม่หมดอีก เหลือที่สุดท้าย อะไรอ่ะ ไม่มีเหรอ ไม่มีนะครับ โอเค เราต้องไปที่ buyer location นะครับ หรือว่าผู้รับซื้อ ตำแหน่งของผู้รับซื้อนะครับ ไม่ใช่ตำแหน่งดิ ต้องบอกว่าพิกัดของผู้รับซื้อนะครับ บางทีแปลตรงตัวมันก็ไม่เข้าใจนะ ต้องแปลเป็นไทยอีกที ไม่รู้ว่าท่านผู้ชมได้ยินเสียงหมาเห่าหรือเปล่านะ ถ้าได้ยินก็ขออภัยด้วยนะครับ น่าจะมีคนมาเหมือนเดิม ตอนนี้ตอนเช้านะครับ ไม่มีคนมาหมาก็น่าจะแบบ น่าจะแบบปวดเยี่ยวมั้ง พูดไปเรื่อยอะ แต่เวลาหมาผมมันปวดเยี่ยวมันก็ต้อง มันก็จะเห่าเรียกให้เรา ให้เราเปิดประตูให้มัน โอเค ก่อนอื่นเราต้องหาก่อนนะครับ search the area for the ทุย for the buyer นะครับ for the buyers ต้องหาตำแหน่งของผู้รับซื้อนะครับ มันมีเวลาไหมเนี่ย ไม่เป็นไรครับ เราหาไปเรื่อย ตรงนี้ป่ะวะ ต้องบอกก่อนนะว่าด่านนี้ผมแบบ ไม่ผมเคยเล่นแหละแต่แบบนานมากแล้วอะจำไม่ได้เลย ส่วนใหญ่ที่ผมเข้าไปเล่น จี ที เอ ผมผมก็เล่นแบบพวกไฮอะไรอย่างเงี้ย พวกแบบคาสิโนไฮหรือไม่ก็พวกไฮเรือดำน้ำอะไรอย่างเงี้ย ไม่ค่อยได้มาเล่น mission อะไรแบบนี้เท่าไหร่ จะมีเล่น mission บ่อยก็ไอ้ด่าน Strong Arm Tactics ไอ้ part ที่แล้วอะซีรีส์ที่แล้วอะ part สุดท้าย part ที่หก อยู่ไหนวะเนี่ย นี่ไงเจอละตำรวจ โอเค มันให้เราพังนะครับพังอะไรวะ อย่าชนอย่าชน ให้เราพังรถตู้นะ รีบลงรีบรีบบึ้ม เฮ้ยไม่โดน เอาค้างอีก โอเค เหลือที่หนึ่งเดี๋ยวต้องยิงตำรวจ ปาระเบิดรีบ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 ลง บึ้มหมดแล้วปะ ต้องหนีใช่ไหม ยังไม่หมดอีก ข้างใน ชิบหายแล้วจะเข้าไงวะเนี่ยต้องปีนเหรอ โอเคต้องปีนแล้วล่ะ โหไม่ขี่มอไซค์มาเลยอะอะไรวะเนี่ย โอเคมันมาแล้วมันมาแล้ว เดี๋ยวเรายิงไปก่อนนะครับ ไปรีบขึ้นรีบขึ้น ไปใส่ก่อนเพื่อความปลอดภัย ไปไหนก่อน โอเคตรงนี้ก่อน เดี๋ยววนกลับ มันเรียกเลเตอร์ได้ป่าวะ โทรหาเลเตอร์ ไม่ได้อะ
Hey, what's going on? Give me a shout when you've made your mind up.
คงต้องเอาตัวรอดเอง เจอละ รีบลงรีบลง เปิดอะไรดีเปิดอะไรดี นี่แล้วกัน พัง พังไหม ไม่ใช่คันนี้คันนู้น ตายห่าแล้ว เราเคลียร์ตำรวจ โหสามคันสี่คัน รถเราปาเบิดไม่ได้ด้วย โอเคโอเครีบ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  คันในคันใน โอเคเหลือที่สุดท้ายแล้วรีบไปรีบไปแล้ว ถ้าภาพมันเบลอๆหรือว่ากระตุกก็ขออภัยด้วยนะครับ นี่ไงเอาอีกแล้ว เอาชิบหายคันนั้นนี่ว่ะ ผมก็มัวแต่ขับไม่ได้ดูแมป โอเคเบิ่มแล้วทำไงต่อ โอเคครับให้หนีตำรวจ เดี๋ยวเราต้องไปที่ ตรงนี้นะครับคนเล่นคาสิโนไฮจะรู้ดีว่า มันแบบมันเป็นที่ลับนะครับเอาไว้หนีตำรวจ ระหว่างนี้เราก็ขับไปก่อน เออเสียเกาะไปเสียเกาะไปฟรีๆเลยไม่ใช้อะ เกาะยังเต็มอยู่เลย พุ่งไปเลย น้ำน้ำไม่เอานะ พลิกไปหนึ่งทีโอ้โหสวยจัด เนี่ยนะอุโมงค์นี้เป็น เป็นที่ลับนะที่แบบ คนวงในเขารู้กันนะครับ เอาจริงก็ไม่ในหรอกแต่แบบต้องเล่นมานานนานแบบสักพักหนึ่ง ต้องเป็นคนที่เล่นคาสิโนไฮนะครับ เราเข้าไปอีกหน่อยหนึ่ง โอเคหนีรอดละ โอเค Mission Pass หมื่นสี่ โอเค Continue โอเคครับเดี๋ยวไปล็อบบี้ โอเคครับ ก็สำหรับ part นี้นะครับ ก็ขอ จบไว้เพียงเท่านี้ครับ ไปละเจอกัน